ก่อนรับชมคลิปช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชมต่อไปนะครับ
ครับก็ขอสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี พิเศษนะครับ ก็จัดมาเพื่อที่จะให้กำลังใจนะครับ ก็ในช่วงนี้เราจะเห็นข่าวนะครับ ในเรื่องของเซียนพระนะครับที่ประสบปัญหานะครับ เรื่องของหนี้สินนะครับ ก็เป็นผลกระทบเป็นลูกโซ่นะครับพ่วงกันมานะครับ ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับสำหรับเซียนทุกท่านนะครับ ก็คืออย่างน้อยที่สุดนะครับ ทุกท่านก็อยู่ในกลุ่มของที่อนุรักษ์นะครับ สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ ก็จึงมาทำเป็นคลิปนะครับ อี พี ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านให้สู้ต่อไปนะครับ วันนี้ฟ้ามืดนะครับ พรุ่งนี้ก็ต้องสว่างนะครับ ก็อยากให้อย่าท้อนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ อันนี้ของผมนะครับ แค่เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาในกลุ่มของการบูชาพระนะครับ ปล่อยบูชาพระนะครับ ก็เพิ่งจะเข้ามาในวงการนี้ไม่ไม่กี่เดือนนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์นะครับ ก็เราก็ยังเจอคนที่เขาคิดไม่ดีกับเรานะครับ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ให้ฟังนะครับว่าเราแค่คนที่เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ ก็จะเจอไม่ว่าจะเป็นไลน์มานะครับ ขอปิดทั้ง อี พี เลยนะครับ ขอปิดทั้ง อี พี เลย แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งเป็นชื่อที่อยู่นะครับ กลับมาอีกทีหนึ่งเราก็ปิดทั้ง อี พี เลยนะครับ ปิดบูชานะครับ ก็สุดท้ายก็ติดต่อไม่ได้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ หรือว่าส่งพระไปแล้วนะครับ ก็ติดต่อไม่ได้ สุดท้ายพระก็ต้องตีกลับมานะครับ เราก็รับผิดชอบเรื่องค่าขนส่งไปนะครับ ก็จะมีหลายเคสครับ ก็ประมาณ สี่ห้า เคสนะครับ ที่เป็นเคสตัวอย่าง ก็ถือว่าเป็นการฝึกประสบการณ์ให้เรานะครับ ก็ไม่ว่าเขาจะคิดดีหรือว่าไม่ดีกับเรานะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือพระสมเด็จที่เราเปิดให้บูชานะครับ อันนี้ก็คือพระแท้นะครับ แล้วก็แท้ทันสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์นะครับ ก็เลยว่าจะอยากจะเล่านะครับ อาจจะเป็นต้องใช้วิจารณญาณ ค่อนข้างที่จะ หนักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับที่ผมเล่าใน อี พี ที่เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างพระเนื้อเบญจสิรินะครับ ที่เป็นพระองค์ที่ทันสมเด็จโตนะครับ แต่เป็นพระสายวังนะครับ กับอีกองค์หนึ่งที่เป็นพระทำใหม่นะครับ ก็เป็นเนื้อเบญจสิริแท้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นพระที่ทำมาไม่ทันนะครับ ไม่ทันสมเด็จโตนะครับ ก็ผมจะพูดถึงใน อี พี นั้นนะครับ ก็คือที่ไปที่มาที่ผมเริ่มสะสมนะครับ ก็คือเรื่องของช่วง ของ ช่วงของโควิดนะครับ ก็ เราก็มีพระสมเด็จอยู่ เราก็อยากที่จะพิสูจน์ว่า แท้ขายได้หรือเปล่านะครับ เป็นพระสมเด็จแท้หรือเปล่านะครับ ปล่อยได้หรือเปล่า ก็ไปถามตามแผงพระแผงพระนะครับ ก็สรุปว่าเขาก็บอกว่าพระเราไม่แท้นะครับ ผิดแบบผิดพิมพ์นะครับ ก็จะเจอเจอคำคำตอบอย่างเงี้ยครับ เยอะ แล้วก็เราจึงเข้ามาศึกษาดูนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ก็เป็นช่วงที่พอดีที่อาจารย์โจ๊กกับของช่องคุณไตรเทพนะครับ ที่เอาเป็นหนังสือ เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ เอามาขึ้นใน คลิปของคุณไตรเทพนะครับ ก็เลยทำให้เราเกิดความสนใจแล้วก็ศึกษานะครับ เก็บข้อมูลติดตามทางของอาจารย์โจ๊กเรื่อยมานะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จากพระเนื้อเบญจสิรินะครับ ที่เรามีอยู่แค่สององค์นะครับ ก็สะสมมาจนเกือบ หนึ่งพัน องค์นะครับ ก็ด้วยเหตุที่ว่า มีอยู่คืนหนึ่งนะครับ ก็ได้ฝันนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ฝันว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านมาเข้าฝันแล้วก็บอกว่า ให้ผมสะสมพระสมเด็จเนื้อเบญจสิริ ไปเรื่อยๆ ผมก็ถามสมเด็จโตท่านนะครับว่าทำไมผมถึงต้องสะสมในเมื่อคนที่จะสะสมจะต้องใช้เงินค่อนข้างที่จะสูงที่ผมรู้มานะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะ ท่านก็บอกว่า ท่านอยากให้เก็บสะสมพระสมเด็จเนื้อเบญจสิริ เพราะว่าตอนเนี้ยพระ พิมพ์นี้นะครับ ก็เป็นพระที่ ถูก มองข้ามไปนะครับ ก็เป็นพระที่ไม่มีค่านะครับ ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วพระทุกองค์เนี่ยผ่านการปลุกเสกจากท่านนะครับ ถ้าไปศึกษาดูดีๆว่าพระองค์ไหนที่แท้ทัน พระองค์นั้นนะครับ ก็จะผ่านการปลุกเสกจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านทุกองค์นะครับ แล้วท่านก็ย้ำนะครับว่าผมก็ถามกับท่านว่า แล้วผมจะทราบได้อย่างไรนะครับว่าที่ท่านมาเข้าฝันนี่คือเรื่องจริงนะครับ ท่านก็บอกว่า ท่านจะทำให้ผมได้พระสมเด็จชุดเบญจภาคีนะครับ เนื้อเบญจสิริ ภายในหนึ่งเดือนนี้ผมจะได้อยู่สองชุด ถ้าหนึ่งเดือนเนี่ย ผมได้สองชุดจริงนะครับก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็ท่านก็พอผมฝันท่านก็บอกท่านบอกถึงเรื่องพระเนื้อเบญจสิริชุดเบญจภาคีเสร็จปุ๊บท่านก็บอกว่าให้ทำตามที่ท่านบอกแล้วท่านก็ ผมก็ออกจากฝันนะครับก็ไม่ก็ทำการศึกษาตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะครับ เป็นการเข้าฝันหลังจากที่ดูคลิปของอาจารย์โจ๊กนะครับที่เป็นหนังสือพระสมเด็จนะครับ ก็เลยทำการศึกษาเรื่องของพระชุดเบญจภาคีก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ที่ไปที่มาคืออะไรบ้างแล้วก็มาเก็บนะครับในส่วนของเนื้อเบญจสิรินะครับ ก็จึงมีความรู้ในเบื้องต้นนิดนึงนะครับ ก็หลังจากนั้นก็คือเสาะหาเก็บนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ได้มาชุดแรกนะครับครบห้าองค์เลยนะครับ ก็ได้มาชุดแรกนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะ ตกใจมากนะครับเพราะว่าชุดหนึ่งที่ผมได้มาชุดแรกก็ราคาหลักหมื่นนะครับ ครบห้าองค์เนื้อเบญจสิริเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับก็คือเกือบครบเดือนนะครับ ก็ได้ชุดที่สองมานะครับก็คือสรุปในหนึ่งเดือนตามที่ผมฝันไว้นะครับสมเด็จโตท่านบอกว่าท่านจะทำให้เชื่อโดยที่จะให้พระสมเด็จเนื้อเบญจสิรินะครับ ชุดเบญจภาคีสองชุดให้ผมภายในหนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ก็คือผมได้ครบทั้งสองชุดภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ก็จึงเป็นที่มาผมจึงเก็บ แนวเดียวเลยครับตอนนั้นนะครับพระสมเด็จเนื้อเบญจสิริคือทุกแบบทุกพิมพ์ที่ผมเจอผมเก็บทุกองค์นะครับ ก็จนกระทั่งก็ได้เกือบหลักพันองค์นะครับก็จึง คิดที่จะแบ่งปันนะครับก็ในช่วงนั้นก็คือแบ่งปันก็คือ เพื่อนที่ทำงานลูกน้องหรือว่าใครที่ผมทำงานด้วยนะครับได้พบปะเจอกันก็จะแบ่งให้ฟรีนะครับ ก็ไม่ได้คิดตังค์หรือว่ามีมูลค่านะครับคิดเป็นมูลค่านะครับก็จนกระทั่งมาวันหนึ่งนะครับเราได้พบเห็นพระที่เราให้เขาไปนะครับ เขาไม่ได้นำไปบูชานะครับเขาอาจจะคิดว่าพระนี้ได้มาฟรีนะครับก็เอาวางไว้ที่โต๊ะ เอาวางไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับ ก็ทำให้เราเกิดความรู้สึก น้อยใจนะครับเกิดความรู้สึกว่า พระที่เราเสาะแสวงหาให้นะครับแต่เขาไม่ได้คิดที่จะบูชาก็เลยเป็นที่มาว่าจากนั้นนะครับ ใครที่ผมจะให้พระไปบูชานะครับเขาจะต้อง มีความเป็นเจ้าของในพระองค์นั้นก่อนนะครับ ก็จึงเป็นการเปิดให้บูชานะครับก็ จัด จัดในชุดที่ราคาจับต้องได้นะครับ ก็คือไม่เน้นเรื่องของพาณิชย์นะครับก็จะเน้นเรื่องของเจ้าของพระเป็นหลักนะครับก็จึงเป็นที่มานะครับ ก็ไม่คิดนะครับว่าการเข้าวงการนี้นะครับ เราก็แค่เข้ามาได้ไม่กี่เดือนนะครับเราก็ยังเจออุปสรรค สำหรับคนที่เป็นระดับเซียนนะครับ เขาปล่อยพระทีองค์เป็นล้านนะครับ อันนี้ผมว่าเขาก็ต้องเจออุปสรรคที่ค่อนข้างที่จะหนักกว่าผมแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างผมแค่ ไม่กี่เดือนนะครับ ผมยังเจอสั่งไลน์มาขอปิดทั้งหมด สุดท้ายติดต่อไม่ได้นะครับ หรือว่าส่งภาพไปแล้วไม่รับนะครับ ติดต่อไม่ได้ก็ตีกลับนะครับ อันนี้ก็จึงมาแชร์นะครับ ก็มาเป็นประสบการณ์แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะงานด้านใดนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจทำงานแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ย่อท้อนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี หรือสมาชิกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีอุปการะคุณนะครับ ที่บูชาพระไปนะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นเจ้าของพระตามที่ผมตั้งปณิธานเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะหนึ่งองค์สององค์หรือกี่องค์ก็ตามนะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณนะครับสำหรับผมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ อี พี นี้จัดเป็น อี พี พิเศษนะครับ มาให้กำลังใจสำหรับเซียนพระทุกท่านที่ประสบอุปสรรคกันนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ